เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เหนื่อยใจกับเพื่อนบ้านชอบจอดรถขวางหน้าบ้าน เรื่องจริงจากหมู่บ้านจัดสรรเล็กๆแห่งหนึ่ง ใครที่เคยเจอเพื่อนบ้านจอดรถขวางหน้าบ้านบ้างยกมือขึ้น มันเริ่มมาจากรถคันเดียว ส่งผลกับคนทั้งซอย หมู่บ้านเนี้ยเคยสงบ คนอยู่ร่วมกันเขาก็มีน้ำใจ ถนนหน้าบ้านน่ะแค่พอประมาณนะ แต่ทุกคนก็ช่วยกันเลี่ยงช่วยกันหลบ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อว่าป้อม ย้ายเข้ามาใหม่เขาอ่ะปลูกต้นไม้เอากระถางต้นไม้สูงๆมาไว้เต็มหน้าบ้านเลยนะ เขาไม่เคยจอดรถของตัวเองในบ้านเลย เขาเลือกที่จะเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นแทน เห็นแบบนี้แล้วก็ระอา โดยเฉพาะบ้านข้างๆ แล้วก็บ้านฝั่งตรงกันข้าม ทุกวันคนแถวนั้นต้องคอยหลบรถเขา จอดล้ำก็ไม่ได้ เข็นของก็ลำบาก บางคนกลับมาบ้านยังไม่มีที่จอดรถของตัวเองใครเตือนเขาตอบสั้นๆ ถนนของหมู่บ้านน่ะไม่ใช่ของใครคนเดียวสักหน่อย เฮ้อคำพูดสั้นๆที่ฟังดูเฉยชา แต่ฝังอยู่ในหัวของเพื่อนบ้านไปอีกนาน บ้านที่โดนหนักสุดก็คือบ้านของมะลิ ผู้หญิงใจดีที่อยู่กับลูกชายวัยอนุบาลและก็พ่อที่แก่ชรา เธอต้องพาลูกไปโรงเรียนทุกเช้า และดูแลทั้งบ้านด้วยตัวเอง เธอเคยยกมือไหว้ พูดดีๆ ขอความร่วมมือเออพี่คะ เออพ่อหนูป่วย หนูเคยพาพ่อไปโรงพยาบาลตอนดึกอะค่ะ รบกวนพี่ช่วยเลื่อนรถให้หน่อยได้ไหมคะ และคำตอบก็ยังเหมือนเดิม เออเออก็ได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้แล้วกัน แต่รถก็ยังจอดอยู่ที่เดิมทุกวัน เจ๊อ้อยบ้านฝั่งตรงกันข้ามถึงขั้นพูดขึ้นมาเลยนะว่า นี่แกยังไม่รู้อีกเหรอ คนอย่างมันเนี่ยหน้าด้านจะตาย ด่าไปยังเฉยเลย และกระทั่งวันหนึ่ง ลูกชายของมะลิไข้ขึ้นสูงกลางดึก เธออุ้มลูกออกมาจากบ้าน หวังจะรีบขับรถพาไปโรงพยาบาล แต่รถของป้อมก็จอดขวางสนิท เธอรีบวิ่งไปเคาะประตูบ้านเขา เคาะอยู่นาน ป้อมถึงจะเปิด สีหน้าหงุดหงิดเต็มที รีบอะไรนักหนาเนี่ย ก็แค่ขยับรถ เคาะอยู่ได้ น่ารำคาญนะ เสียงของมะลิสั่น เธอพูดทั้งน้ำตา ช่วยขยับให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ ลูกของหนูไข้ขึ้นสูงมากแล้วนะคะพี่แต่ป้อมก็ยังลีลาชักช้า สุดท้าย เธอก็ต้องโทรเรียกรถพยาบาลมาแทน เธออุ้มลูกมารอนั่งร้องไห้อยู่ริมถนน ขณะนั้นป้อมก็เดินออกมาขยับรถแบบช้าๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยที่มีสายตาโกรธจัดจากเพื่อนบ้านเต็มซอย หลังจากวันนั้นหน้าบ้านของป้อมเริ่มไม่เหมือนเดิม ราวตากผ้าโต๊ะพับถังน้ำถุงปุ๋ย เริ่มปรากฏขึ้นแบบไม่มีที่มาที่ไป มีคนเทน้ำบนพื้นหน้าบ้านเขาแทบทุกเช้า มีป้ายเขียนมือว่า คนไม่มีมารยาทกรุณาอย่าจอดขวางคนอื่น รถของเขาเริ่มมีรอยบุบ อีกวันหนึ่งเจอคนหยอดน้ำปลาบนกระจก อีกวันก็มีถุงขยะเปียกวางบนหลังคารถ เขาเดินเคาะประตูบ้านทุกบ้านทีละหลังเลยนะ แต่ไม่มีใครเปิด ขอกล้องวงจรปิดก็ไม่มีใครให้ โทรไปแจ้งที่นิติก็ได้คำตอบแบบเดิมๆ แนะนำให้จอดหน้าบ้านของตัวเองนะครับ เพื่อความปลอดภัย เขาทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เก็บความโกรธไว้ในใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง รถของเขาถูกเจาะยางสองล้อ เขายืนอยู่เงียบๆด้วยความโกรธ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้อีก เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่า พฤติกรรมแย่ๆของเขาเริ่มมีผลย้อนกลับมาในชีวิต และในที่สุดวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ขณะที่เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ตรงหน้าบ้าน งูมีพิษเลื้อยออกมาจากพุ่มไม้ กัดเข้าที่ข้อเท้าเขาอย่างเต็มแรง เขาทรุดตัวลง ร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียง ช่วยด้วย ใครก็ได้ ผมโดนงูฉก แต่เชื่อไหม ทุกบ้านยังปิดสนิท ไม่มีใครออกมา ยกเว้นเสียงเด็กผู้ชายตัวเล็กจากข้างบ้าน ร้องดังขึ้น แม่ครับ แม่ครับ ผู้ชายที่เคยจอดรถขวางหน้าบ้านเรา โดนงูฉกครับ เด็กคนนั้นรีบวิ่งไปตามแม่ และตะโกนบอกเพื่อนบ้านต่อๆกัน ทุกคนเริ่มออกมาช่วย โทรเรียกรถพยาบาลกันอลหม่าน ไม่มีใครพูดอะไร แต่ก็ไม่มีใครยืนเฉยอีกต่อไป ในรถพยาบาล ป้อมหันมาหามะลิ พูดเสียงแผ่ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอโทษที่ผ่านมาด้วยนะครับ ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่เคยจอดรถขวางใครอีกเลย หน้าบ้านทุกหลังมีของฝากเล็กๆจากเขาวางอยู่ พร้อมกระดาษใบเล็กเขียนด้วยลายมือ ขอโทษนะครับ ที่เคยทำตัวไม่ดี ผมรู้สึกผิดแล้วจริงๆนะครับ บางคนน่ะรับไว้แล้วก็ยิ้มให้นะ แต่บางคนน่ะยังไม่พูดด้วย แต่ก็ไม่มีใครขับไล่เขาอีกแล้ว เขาเก็บตัวเงียบมากขึ้น ใช้ชีวิตเงียบๆไม่สร้างปัญหา คอยเก็บขยะทำความสะอาดถนน บางคนเริ่มทัก บางคนยังเฉย แต่ก็ไม่มีใครหวาดระแวงเขาอีกแล้ว ตอนนี้หมู่บ้านก็กลับมาสงบอีกครั้ง ไม่มีใครจอดรถขวางหน้าบ้านใคร ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย หวังว่าหมู่บ้านเพื่อนๆ จะไม่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะ แต่ถ้าใครเจอก็เขียนมาเล่าให้ฟังกันได้ ใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์กันด้วยนะครับ